นั่นเนี่ยไปกราบไหว้ภูตผีปีศาจเป็นอาจารย์ก็ต้องตายเป็นบริษัทบริวารของเขา จนกรรมนี้จบสิ้นจึงจะได้เข้ามาเกิดในสุข ในสุคติภูมิได้ บนบานศาลกล่าวพญาครุฑพญานาคก็ต้องไปเป็นบริษัทบริวารของเขา คือใช้หนี้เขาไง ขอบารมีเขามาใช้เนี่ย เวลาตายก็ปั๊บ รับรองได้เลยไม่มีโอกาสที่จะขึ้นสู่สุคติหรอก มีแต่ทุคติภูมิทุคติภูมิเป็นที่ไป เหมือนหลวงพ่อพุทธานิโยเทศไว้นี่เห็นไหม พวกเครื่องรางของขลัง ก็คือคาถาของพวกเปรต เวลาตายไปแล้วก็เป็นบริษัทบริวารของพวกเปรตกลุ่มนี้ กี่ภพกี่ชาติล่ะ เราจะได้กินอะไรไหม หัวหน้าให้กินเราค่อยได้กิน หัวหน้าเขาไม่ให้กินเราก็ไม่ได้กิน ทำไมจึงไม่สร้างบารมีเองอะ สิ่งที่ดีสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐมีแล้วตามหลักคำสอน ต้องสร้างเอง ศีลก็ต้องสร้างต้องรักษาเอง สมาธิการทำจิตภาวนาก็ต้องกระทำเอง ปัญญาการใช้สติใช้กำลังปัญญาก็ต้องฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยตัวเอง ให้เป็นเจ้าเออให้เป็นผู้ที่ คิดนึกตึกตองในทางด้านที่ดี ตัดสินปัญหาทำลายความรู้สึกนึกคิดในทางเลวให้หมด